สวัสดีค่ะ message นางฟ้าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าความอุดมสมบูรณ์นะ เราจะรวยได้ยังไงอีก message หนึ่งนะ ใครก็ตามที่มาดูคลิปนี้ message คุณแน่นอนนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย หลายๆครั้งอะที่เราอะ เออไม่รวยสักทีหรือว่าเราอะต้องกระเสือกกระสนเราต้องทำงานหนักแล้วกว่าจะได้เงินเยอะเนี่ย เพราะว่าบางทีเรามีความเชื่อที่ผิดๆเกี่ยวกับเรื่องเงินและการให้ค่าให้คุณค่ากับตัวเองนะคะ message คนที่มาดูวันนี้ก็คือบางครั้งอะ เรารู้สึกกระเสือกกระสนนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอะ ไม่มีค่าเพียงพอที่จะได้รับสิ่งดีๆ เปลี่ยนใหม่ค่ะ กลับไปคุยกับตัวเองและบอกตัวเองว่าเราคู่ควรกับ สิ่งดีๆ เราคู่ควรกับ ของที่ luxury นะเขาเรียกว่า ของที่แพงราคาแพง แล้วเมื่อใดก็ตามที่คุณทำงานแล้วคุณได้เงินมาจำนวนหนึ่ง ก็อย่าลืมซื้อความสุขให้ตัวเองบ้าง ไปใช้ชีวิตอยู่ที่หรูหราบ้าง หรือกินอาหารดีๆ เค เอฟ ซี คือถ้าคุณไม่ไม่มีเงินเลย แต่ถ้าคุณได้กิน เค เอฟ ซี ตอบจากบ่าให้รางวัลตัวเอง แล้วคุณก็บอกตัวเองว่าคุณคู่ควรกับสิ่งดีๆ และแน่นอนหลังจากนั้นนะชีวิตคุณจะง่ายเบาขึ้น แล้วก็ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเพราะว่าคุณนะคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆจากเบื้องบนจากจักรวาลค่ะ อันนี้คือเมสเสจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทำงานมาเหนื่อยแล้วอย่าลืมให้รางวัลตัวเองบ้างนะคะ ก็เมสเสจมาแค่นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ส่งความรักให้ค่ะ บ๊ายบาย